โอเคครับ เหมือนจะมี รูนแล้วก็เล่นเป็นตัวอีกาด้วยเนาะ ผมไปหากันเลยดีกว่า มันเจอเพื่อนแล้ว เฮ้ย อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นนะครับ ก็แม่นเวอร์ไป ก็แม่นเวอร์ไป ขอให้ถูกเถอะ What the fuck เอ้า อีกาเฉยเมื่อกี้ ต้องหา แต่ถ้าไม่หาก็ได้แหละ เหมือนจะไม่ใช่ปะเหมือนแบบย้ายรูหรอหรืออะไรอ่ะดูไม่ทัน ก็เอาเลยแค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวลากสุดให้ มองไฟเยอะ ติดว่ะ ต่อเลยก็มนไปวนไปวนพัง วนพังครับ ไม่ไหวแล้วโดนมาเยอะแล้ว ผมไปหารูนดีกว่าอย่างเงี้ยให้เพื่อนเขาเล่นไป เอ้ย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 ตก โอเคปั่นตรงนี้ปั่นตรงนี้ เอ้ยใครก็ได้อย่าแย่งกัน โอ้โหเฮ้ยเขาแม่นจัดจริง มาตรงนี้ โอ้ไม่มีไม้แล้ว ขอบแมปแล้ว คือเพื่อนเขาไม่ฮิวให้เลยครับผมไม่รู้จะพูดไงอะ อืม โอเคเนียมาช่วยก็ยังดี คนที่ปั่นเหมือนเขาแบบ <tsk> ไม่รู้เขาจะวิ่งไปไหนอ่ะผมก็รอให้เนี่ยฮิวให้ แต่มีเครื่องนี้อยู่ตรงหนึ่ง บนอีกสอง นี่ปั่นตรงนี้เลยก็ได้ครับ บ้านเล็กก็ยังมีอยู่ ต้องติด99กรีด ไม่ได้ ถ้าไม่แคะต้องไปปั่นแค่นั้นแหละครับ ตรงนั้นไม่ใช่ ก็ต้องปั่น โหแสดงเฮ้ยเขาไปลากเราไหนวะ <coughs> ปั่นก่อนปั่นก่อน ไม่เอา <coughs> เพื่อนก็ต้องปั่นปั่นตรงข้างล่างไปเราต้องรีบ ปั่นตรงนี้ให้เสร็จ เราก็ต้องปั่นตรงกลางอะถ้าปั่นเครื่องนี้เสร็จอะมีโอกาสชนะมากกว่าไม่งั้นเขาคุมโซนเลยจบเลย เพื่อนต้องรู้ว่าห้าม99อะ มา สวยอยู่ แย่แล้ว99แล้ว ไม่99ด้วย ติดไปแล้วด้วย จบเลยเอ้ยแต่ เอ้ย แต่ได้อยู่ถ้าเพื่อนปั่นอย่างเงี้ย ล่อสองทางเลย ถ้าเขาไปเครื่องเนี้ยนั้นเราก็ปั่นตรงนี้โอ้โหเกือบแล้วเนี่ยแต่มันผมว่าเครื่องน่าจะโซนตรงนี้1 2 3ป่ะ อุ๊ยตก เขาต้องรีบกลับมา แต่เครื่องเสร็จแล้วไม่ทัน มาเปิดให้เพื่อนดีกว่า โอเค เพราะว่าเพื่อนก็จุกอยู่ วิ่งมาแล้วปะ บล็อกให้ได้อยู่ โอเคครับ GG ก็ไม่เป็นไรครับเราก็แลกเฟสกันไปครับ โอ้โหเหนื่อยฟรีครับตานี้